สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนหน้าจอตัว realme c สิบเจ็ด กันนะครับตัวนี้ สังเกตดูดีนะถ้าดูเผินๆจะไม่มีหน้าจอแตกเลยนะครับจอยังดีนะครับจอนอก จอไม่มีแตกเลยนะครับแต่ว่าจอตัวนี้ที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า มันเป็นเส้นนะครับมันลายๆไม่รู้ว่ามองในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะครับ มันเหมือนจอช็อตนะครับตัวนี้มันเป็นเส้นนะครับ อ่ามันเป็นเหมือนภาพที่ความละเอียดต่ำๆครับประมาณนั้นจอมันเสีย ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับ นี่ครับสีมันเริ่มขึ้นแล้วอันขาวๆ นี่ครับแบบนี้น่าจะเห็นชัด เอ้ถ้าแบบนี้เห็นชัดนะครับจอมันเสีย สังเกตว่ามันจะเป็นเส้นขาวๆนะครับ เป็นรอยเหมือนจอช็อตนะครับตัวนี้เราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนกันนะครับ โอเค ก่อนไปเปลี่ยนนะครับผมจะให้ดูก่อนว่า อุปกรณ์เราหาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมจะพูดต้นคลิปเสมอนะครับว่าจอพวกอุปกรณ์หาซื้อได้ที่ไหนเพราะว่าคลิปเก่าๆที่ผมทำขึ้นไปนะผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอุปกรณ์หาซื้อได้ได้ที่ไหนนะครับเดี๋ยว ตั้งแต่คลิปนี้ถัดไปเป็นคลิปเปลี่ยนจอของเราเราก็จะแนะนำแนวทางการหาอุปกรณ์หาจอหาเซตไขควงด้วยนะครับตัวนี้ ซี สิบเจ็ด ตัวนี้สามารถใช้จอร่วมกับตัว oppo เอ ห้าสิบสาม ได้นะครับ สามารถใช้จอร่วมกันได้แต่ว่าเวลาเราไปซื้อก็เราซื้อจอตรงรุ่นเลยนะครับบอกร้านเขาว่า เอาจอ realme c สิบเจ็ด เลยนะครับเขาจะหยิบ ถ้าเขาหยิบ เอ ห้าสิบสาม ไหมก็ลองถามว่ามันใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมก็ถามประมาณนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับจอตัวนี้หรือใครจะสั่งในเน็ตก็ได้นะครับถ้าสั่งในเน็ตให้เราใช้ keyword นี้นะครับในการค้นหา คำว่าจอครับเข้า Google เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่น R E A L M E สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีจอภาพเยอะแยะเลยนะครับมีหลากหลายราคาให้เราเลือกซื้อนะครับมีตั้งแต่ มันจะใช้จอร่วมกับ เอ ห้าสิบสาม เอ สามสิบสอง ได้นะครับ นี่นะครับ หรือบางเจ้าก็อาจจะเขียนเป็น ซี สิบเจ็ด มาเลยนะครับ โอเคเราก็เลือกลองเลือกดูนะครับถ้าถ้าจะง่ายๆนะของท่านผู้ชมก็ สั่งเป็นแบบนี้ก็ได้ครับนี่กับเจ้านี้นะครับ หน้าจอ realme c สิบเจ็ด พร้อม เซตไขควงเซตอะไรเลยนะครับตัวนี้มีไขควงแถมให้ด้วยหรืออีกเจ้าหนึ่งก็อาจจะเพิ่มมาหน่อยอันนี้แปดร้อยห้าสิบอันนี้เก้าร้อยก็เขาน่าจะบวกค่ากาวค่าไขควงมาด้วยนะครับตัวนี้เอาแบบนี้ก็ได้ครับมันจะเป็นจอตรงรุ่นนะครับ หรือไม่อันถูกๆหน่อยมันก็จะไม่มีกาวไม่มีไขควงมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับแนวทาง โอเคครับพอจอภาพเรามาถึงนะครับเราก็แกะเครื่องกันเลยครับ ถอดถาดซิมออกนะครับ ตัวนี้จะต้องเอาฝาหลังชั้นแรกขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะใช้ตัวบางๆแกะนะครับ ฝาหลังชั้นแรกประมาณนี้ ไม่รู้ในกล้องมันจะจับโฟกัสช้าหน่อยนะครับเจ้ากล้อง นี่ครับ เอาฝาหลังชั้นแรกขึ้นมาให้ได้นะครับ แล้วก็แกะ ฝาหลังมีความยืดหยุ่นนะครับ เราสามารถเราสามารถฉีกฉีกอย่างนี้ได้นะครับ แต่อย่าแรงๆนะ มันก็มีสิทธิ์แตกอยู่นะครับ แต่มุมนี้มันจะชอบแตกนะครับเราระวัง เครื่องเคยแกะมาแล้วด้วยนะครับ ต่อมาครับเราก็ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลย ขันทั้งตัวล่างตัวบนนะครับ เพราะมันจะต้องถอดเคสกลางขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะเจอตัวแบตกับตัวบอร์ดนะครับ ขันทั้งส่วนนี้นะครับ ส่วนล่างแล้วก็ส่วนบน ตัวนี้นะครับน็อตเท่ากันทุกตัวนะครับ ไม่ต้องเรียงเลย แต่มันน็อตไม่ครบมาด้วยตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ซ้ายมือล่างน็อตไม่มีมาตัวนึง ประเมินคร่าวๆเครื่องตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนจอมานะครับ พอถ้าจอแท้เดิมโรงงานส่วนมากมันจะไม่ค่อยเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยช็อต โอเค ตอนนี้เราก็ขันน็อตครบทุกจุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับแกะเคสกลางออกเลย อย่าลืมมาถาดซิมออกด้วยนะครับ จุดนี้มันจะแกะง่ายสุดก็คือจุดถาดซิม ให้เราใช้เล็บก็ได้ ใครจะใช้เล็บก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็นอย่างนี้ แผ่นเหล็กบางๆนะครับกรีด แล้วก็ใช้ตัวนี้งัดต่อครับ จริงๆใช้เล็บได้นะ เพราะว่าเราขันน็อตออกแล้วมันพร้อมที่จะ ออกมาอยู่แล้วนะครับ ตัวเคสตัวนี้ เอาออกมาครับ ถอดข้อแบตออกก่อนเลย ถอดสแกนนิ้วครับ มาด้านหน้าครับ ขั้นตอนเอาจอเก่าออกก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ บางคนก็เอาออกแบบแตกๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างในจอเก่าเราก็ไม่ได้เอาอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นจอดีเหมือนจอตัวนี้ก็ พยายามเอาออกให้มันได้เป็นแผ่นนะครับ มันจะได้เก็บไว้เทส แต่มันเอาออกไม่ได้แล้วจอตัวนี้ดูทรงเพราะว่า มันติดกาวหลังจอ ชั้นแบ็คไลท์มันอยู่ใต้ คงต้องสละจอนะครับ ถ้าไอ้ชั้นนี้มันติดกับ body นี่คือ แต่ถ้าเป็นจอแท้เดิมๆโรงงานอ่ะ มันจะออกง่ายกว่านี้นะครับ เพราะมันเป็นกาวเส้นเดียว แต่จอเคยเปลี่ยนมาแล้วก็ต้องสละครับ ต้องงัดอย่างเดียว แผลขาดด้วยปะเนี่ย ไม่ขาด ขาดไหมโอ้ยแผลขาดแล้ว ต่อมาครับ นั่งเก็บกาวเก่าออกนะครับ ก็คือเราพยายามขูด คราบเศษกระจกหรือว่าคราบกาวเก่าตาม body ตรงนี้ออกนะครับ หาอะไรมาขูดก็ได้ เก็บคราบกาวครับ ผมก็จะขออนุญาตไปเก็บคราบกาวก่อนนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้มันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดพักหนึ่งนะครับ ก็ ให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ เก็บพวกกาวเก่าแล้วก็เศษกระจกออกนะครับ มันก็จะสะอาดได้ประมาณนี้แหละนะครับ หาแปรงๆมาปัดเขาหน่อยบางทีมันเป็นเศษกระจกใสๆตกลงไปอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมองไม่เห็น แต่ถ้าใช้แปรงปัดก็มันจะปัดเศษกระจกไปด้วยนะครับ โอเค ต่อมาครับ เอาจอใหม่ที่เราซื้อมานะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แต่อย่าเพิ่งใส่กาวนะครับ เราจะต้องเทสหน้าจอก่อนว่า มันทัชสกรีนได้ปกติไหมนะครับ หรือว่าปรับแสง ได้ปกติไหมนะครับ ไม่รวนนะครับ ประมาณนี้ ครับ แปะแผ่จอเข้าไป แล้วก็ใส่แบตครับ พลิกด้านขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเทสเปิดเครื่องดูที่ปุ่มนี้ครับ ขึ้นแล้ว ถ้าใครเปิดไม่ติดนะครับ ให้เรากดบอร์ดตรงนี้หน่อย เพราะว่าที่ตรงนี้มันจะเป็นสวิตช์เป็นเขี้ยวนะครับ ให้มันติดกับบอร์ดบางที่บอร์ดเรามันลอยขึ้นสูง ตัวบอร์ดตัวหน้าสัมผัสบอร์ดไม่สัมไม่สัมผัสกับสวิตช์ตรงนี้นะครับ บางทีกดแล้วมันเปิดเครื่องไม่ติดให้เรากดบอร์ดตรงนี้ลง เอามือนิ้วชี้อย่างนี้นะครับ กดแล้วก็ค่อยเปิดนะครับ ประมาณนี้ครับแนวทาง ผมก็ให้ได้แค่แนวทางนะครับ อันนี้เราก็ลองไปเปลี่ยนเล่นกันดูนะครับผม ครับพอตัวเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็ test ไปที่ กดเลขกันเลยครับ มันจะต้องกดไม่รวนนะครับ เช่นเรากดเลขห้ามันก็ต้องเป็นเลขห้านะครับ มันจะมีบางจอเวลาเรากดเลขห้ามันจะควบเลขแปดเลขอะไรไปด้วยนะครับ อย่างนั้นคือจอใช้ไม่ได้นะครับ จอไม่ผ่าน โอเคครับ เป็นอันใช้ได้ครับ แล้วก็แตะแช่ไปที่แอปนะครับ ให้แอปมันวิ่งตามมือเรา แล้วก็ลองหมุนๆดูครับ ว่ามันวิ่งไปได้ทุกทุกส่วนของจอไหมนะครับ เหมือนตัวนี้ผ่านเลยนะครับ โอเค เทสกล้องหน่อย นี่กล้องอะไร อ๋อ อันนี้กล้อง กล้องหลัง กล้องหน้านะครับ สาเหตุที่มันไม่ชัดเพราะว่าเรายังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกนะครับ ตัวจอมันจะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้มาด้วย บางเลนส์กล้อง โอเค ทีนี้อย่าลืม test ปรับแสงนะครับ โอเค ตัวนี้จอตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ผ่าน ผ่านปุ๊บให้เราปิดเครื่องลงเลยครับ ต้องกดแชร์นะครับ Oppo Realme รุ่นใหม่ๆ เราก็เลือกไปที่ปิดเครื่อง โอเค ตัวนี้มันหลุด ตัวบล็อกกล้องนะครับ ต่อมาครับ ลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกครับผม Y ห้า เอ ห้าสาม กับ Realme มันจะมีกล้องตรงนี้ครับ แล้วก็ลอกตัวนี้ออก แต่ตัวสีดำไม่ต้องลอกนะครับ มันจะเป็นตัวกันช็อตจอ หาเทปใสมาแปะไว้หน่อย เพื่อไม่ให้แม่แผลมันหย่อนนะครับ ให้แผลมันตึงๆเข้าไว้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทากาวได้เลยครับ ทีนี้นะครับวิธีทากาว <coughs> เราจะไม่ทาตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่า มันจะมีเซ็นเซอร์ oppo Realme มีทุกรุ่นนะครับ vivo ก็มี แต่เซ็นเซอร์มันจะอยู่ต่างตำแหน่งกันแค่นั้นเอง huawei ก็มีนะครับ ตรงนี้เราจะเอาอะไรไปถมนะครับ มันจะเป็นสองจุดข้างลำโพง ถ้าเอากาวหรือเอาอะไรไปถมไปบังเวลาเรารับสายมันจะมีปัญหาหน้าจอมันจะไม่พักไม่ดำนะครับ เวลาเรามือถือไปแนบหูตอนเราคุยโทรศัพท์สังเกตดู มันจะเป็นเซ็นเซอร์ตัดนะครับ หน้าจอจะต้องดำอันนั้นคือมือถือเราปกตินะครับ แต่ถ้าเอาอะไรไปถมตรงนี้หน้าจอมันอาจจะไม่พักนะครับ จะมีปัญหาเซ็นเซอร์ มันจะมีปัญหาลามไปส่วนอื่นด้วยนะครับ ถ้าเราเอาอะไรไปถม ก็ไม่ต้องใส่ครับ ใส่แค่ข้างๆขอบๆมา ประมาณนี้ ผมก็ใส่ห่างๆมาเลยนะครับ เราระบายสีเลย ไม่ต้องกลัวมันเข้าจอนะครับ จอมันอัดมาแน่น ผมเปลี่ยนจอมาก็ยังไม่เคยแบบกาวเข้าจอสักทีเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า บางคนเขาเปลี่ยนแล้วกาวมันไปเข้าได้ไงนะครับ เพราะว่าจอพวกนี้มันอัดมาแน่นแต่โรงงานนะครับ มันเอาเครื่องไฮดรอลิกอัดนะครับ พออัดไฮดรอลิกปุ๊บมันจะมาอัดไอ้นี่อีก รีดอากาศออกนะครับ คือแน่นแน่นมาก โอเคเราก็ทากาวไปครับ ทาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่เยอะ ตรงช่องกล้อง โอเค โอเค แล้วตรงไหนมันเยอะก็ปัดปาดขึ้นหน่อยครับ โอเค ประมาณนี้ สอดแผลเข้าไปเลยครับ แล้วก็แปะจากล่างขึ้นบนครับผม ทีนี้มันก็จะมีกาวส่วนเกินออกมาเลอะตามขอบนะครับ แล้วก็ ลูบตอนมันยังไม่แห้งเลยครับ เพราะว่าถ้าหลังแห้งแล้วมาลูบมันก็จะ ทำให้เนื้องานมันไม่เนียนนะครับ เพราะว่ากาวมันแห้งแล้วเรามาลูบมันจะเป็นขุยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ พลิกมาด้านหลังครับ เป็นขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ เราก็ใช้ตัวกันกระแทกนี่แหละนะครับ ลอง ให้จอมันแนบกับ body ไปในตัวเลย เช็คแผลกล้องนะครับว่ามันหลุดไหม โอเค วางแบตลงไปครับ ใส่สแกนนิ้วนะครับ ขันน็อตเลยครับตัวนี้ ขันน็อตเข้าทุกจุดนะครับน็อตมันก็จะเสมอกันทุกจุดถ้าเป็น Android รุ่นนี้นะครับ ก็มี Android บางรุ่นที่น็อตไม่เท่ากันนะครับ ตอนเราขันออกเราก็สังเกตดูนะครับ โอเคครับ น็อตมันไม่ครบมาหนึ่งตัวนะครับ ผมจะย้ายจากตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ซ้ายนี้ขวานี้ต้องใส่นะครับน็อต เพราะว่าตำแหน่งที่เขาไม่มีมาคือตำแหน่งนี้ ผมย้ายจากตัวนี้นะครับ มาใส่กับตำแหน่งนี้ เพื่อ ชุดกระดิ่งมันจะต้องแนบสนิทกับตัวแพรนะครับ ช่วงล่างจะต้องแน่น ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใส่ถาดซิมครับ เปิดเครื่องครับผม ใส่ฝาหลังครับ เตรียมยางรัดแกงมาเลยช็อตนี้ ถ้าเป็นกาวที่ อันนี้ไม่ต้องขูดก็ได้นะครับหรือใครจะขูดก็ได้แต่ถ้าขูดแต่มันจะอันนี้มันจะไม่ค่อยเนียนนะครับมันจะเหมือนมี มีชั้นช่องว่างนะครับ มันจะต้องมีการให้ตัวบ้างนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้หน่อยนิดๆ โอเค มันจะเนียนสนิทถ้าเราไม่ขูดกาวเยอะใครจะออกก็ได้นะครับกาวเก่า เท่าที่ผมลองหลายเครื่องหน้ามือถือแบบนี้ที่มันต้องแกะฝาหลัง แบบนี้ครับ ถ้าไม่ขูดกาวมันจะเนียนกว่า เพราะมันจะเหมือนว่าขุยที่เราไม่ขูดนะครับมันจะเป็นชั้นที่ยืดหยุ่นที่ดีเลยนะครับให้กาวเกาะกับเคสกลางแต่ถ้าเราใส่แค่กาวเปล่าๆแล้วมัน มันก็มีแค่กาวเปล่าๆนะครับ จะไม่เกาะ เท่าไหร่ ประมาณนี้ครับรัดยางไว้สัก ห้าถึงหก เส้นนะครับ แล้วก็รอกาวแห้งประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ รอกะว่ากาวเซ็ตตัวก็ แกะยางครับแล้วก็เอาเครื่องไปใช้เลยครับสำหรับแนวทางการเปลี่ยนจอ realme c สิบเจ็ด ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับผม